ตอนนี้เรามาถึงพัทยาแล้วเราแวะที่ ตลาดนาเกลือนะฮะ เนี่ย ก็จะขายพวกอาหารทะเลอะไรประมาณเนี้ย
เป็นเลยนะคะ
โหเป็นๆเลยนะ
เป็นเลยค่ะ
โอ้โห นี่กุ้งอะไรอ่ะเนี่ย
กุ้งแม่น้ำค่ะ
อ๋อกุ้งแม่น้ำเราเลยเนี่ย
ใช่ค่ะกุ้งแม่น้ำหัวไข่มันแก้วค่ะ
สดมากเลยอันนี้ก็เรียกตลาดอะไรนะ
ตลาดลานโพค่ะ
อ๋อตลาดลานโพพัทยาเนาะ
ใช่ค่ะตลาดลานโพ
ตรงนี้ก็เป็นพัทยาเหนือหรือหรือยังไง
อ่าเป็นนาเกลือค่ะ
อะไรนะ
เป็นนาเกลือ
อ๋อพัทยาไปหน่อยใช่ไหม
อ่าพัทยาไปหน่อย
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูกุ้งกันนะกุ้งแม่น้ำนะ
กุ้งแม่น้ำค่ะ
โอ้สดสดมากเลยตัวใหญ่ๆโอ้ไข่อันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะไข่ค่ะ หัวแก้วเลยหัวไข่มันแก้วเลย
อ๋ออย่างนี้โลเท่าไหร่ครับ
สองร้อยสี่สิบค่ะ
อ๋อสองร้อยสี่สิบ นี่เหมือนกัน
อ่าค่ะอันนี้จะตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ค่ะ
อ๋อราคาเท่ากัน
อ่าอันนี้จะราคาสองแปด
อ๋อโอเค โอ้ พาเดินไปดูข้างในตลาดนะว่ามีอะไรขายมั่งโอ้ย ค่อนข้างจะแฉะฮะ โอ้ยนี่ปลาหมึกอันนี้นี่คือโซนปลาหมึก
Hello hello Asmino
โซนปลาหมึกแล้วก็ปูอุ้ยปูไข่อะเนาะ ปูไข่อะปูไข่เนี่ย
ใช่ แต่เต็มเต็ม
กุ้งตัวใหญ่มากเลยละ โอ้ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวเลยฮะเนี่ยโซนเนี้ย ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
หนีมือนะ
โอ้ ตัวใหญ่มากฮะ กุ้งมังกรนะเนี่ย แต่กุ้งมังกรตัวใหญ่มากฮะน่าสนใจมากนะ เนี่ยตัวเนี้ย
อะไรจ้าทุกคนได้เลยพี่ตัวใหญ่เลยจ้าหัวไข่เลยพี่เป็น
โอ้
อะไรจ้าทุกคนได้
โอ้ ตัวใหญ่มากเลย สองตัวพัน
เอานี่โลนึงค่ะ นะเดี๋ยวเราได้หอยแครงมาแล้วค่ะ หนึ่งอย่าง นี้เรามาตลาดลานโพนาเกลือพัทยานะคะหาอาหารทะเลสดๆทานกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารทะเลสดๆเยอะเลยค่ะ ซื้อแล้วก็จะมีจ้างจ้างให้นึ่งให้ต้มได้ค่ะเดี๋ยวนะ เราเดินดูกันเรื่อยๆค่ะมีอะไรบ้าง อืมราคาก็ใช้ได้นะตัวกุ้งขาวสองร้อยแปดสิบตัวใหญ่มาก นี่ กุ้งหัวมัน สามร้อยห้าสิบ กุ้งหัวไข่ กุ้งหัวไข่ อ๋ออันนี้อันนี้กุ้งไข่ หัวไข่กับกุ้งไข่ไม่เหมือนกันใช่ไหมอ๋อนี่มีกุ้งไข่ อ่า อ๋อค่ะ อ๋อค่ะแต่มันมีไข่ด้วยไหม อ๋อมันมีไข่ด้วยเหรอคะ อืมถ้าไม่มีไข่ด้วยแล้วก็มันจะไอ้นี่ไงอ๋อ อ๋อแต่แต่ครั้นี้เนี่ยซื้อเสร็จแล้วต้องให้เขาทำแต่ที่นี่ไม่ได้รับนึ่งให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ข้างในนี้จะเป็นโถไข่อย่างเดียว
อ๋อ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ อ่า อืม หอยนางรมค่ะหอยนางรม
ฟรีหอยร้อยเดียวไปเลยพี่ร้อยยี่ไม่ขายขายร้อยเดียวค่ะร้อยสี่ไม่ขายขายร้อยยี่ไปเลยค่ะ
จะมาเอาอยู่ เหรอ อย่างนี้ขายไงคะ
อันนั้นสองร้อยยี่เอาไปสองร้อยห้าสิบแล้วให้
อืม
สองร้อย
แล้วอย่างเงี้ยเหมือนกัน
นั้นเต็มโลสามร้อยสี่สิบบาท
อืม
โล นั้นสองร้อย
สองร้อยมันใหญ่ไปไหม
กินดูได้พี่อร่อย
อุ้ยกระโดดกุ้งกระโดดค่ะ นี่กุ้งค่ะกุ้งกุ้ง กุ้งกระโดด น็อกน็อกให้
จ้ะ
อืมอุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นขอโทษค่ะ กระเด็น ค่ะสวยค่ะสวย อันนี้จะเป็นหอยนางรมค่ะ
ตอนไม่พี่ตาจะมีให้ฟรีนะคะหาได้รถได้ทุกไซส์เลยจ้า
กุ้งมังกรค่ะ นี่ตัวนี่ไซส์นี้นะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะอันนี้สองตัวแปดร้อยอะคะ
จ้า
อืมสดสดเลย
ได้รถได้ทุกไซส์นะพี่ไซส์ใหม่ก็มีจะร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลย
อันนั้นสองตัวพัน อันนั้นคือตัวละเหรอคะ
จ้า
ตัวละร้อยห้าสิบ
จ้ากินดิบได้เลยร้อยห้าสิบสองร้อยนี่ไซส์ใหม่ค่ะ
อ๋อนี่ ตายใหม่ใช่ไหมแล้วทำซาซิมิให้ไหม
ถ้ากุ้งตายไม่ได้ทำค่ะทำแต่กุ้งเป็นใช่
อ๋อทำแต่กุ้งสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่อันนั้นเราต้องไปย่างไปเผาเอง
อ่านึ่งย่างได้หมด
อืม อ๋อค่ะ ตายก็เออใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่แต่มันก็สดจริงแต่ว่านี่คือนี่เป็นเป็นจะทำให้เลยโอเค
หอยนางรมก็มีนะพี่หอยสุราษฎร์ตัวใหญ
สน นี่นะคะอืมตัวใหญ่จริง
่ จ้ะ หอยใหญ่ไข่แดงรวมอยู่ที่นี่หมดแล้วจ้ะ
ค่ะ ค่ะสุราษฎร์เนาะ
ไข่แดงแดง
มาเดี๋ยวมาดูปูไข่กัน
ไปสุราษฎร์พี่
<laughs> โอ้สวยมากๆเลยไข่ เนาะไข่แดงแดง
มีหลายไซส์ค่ะ
อืม
ไข่สามไข่สี่ตัวโล
สามตัวโลสี่ตัวโล ดูไข่ดูไข่
ไม่ไม่
ไข่แดงๆอย่างนี้เลย
หอยใหญ่
เนี่ยค่ะ
เลยบอกว่าไม่ต้องไปสุราษฎร์ที่นี่
อ๋อหกตัวโล
ห้าตัวสามตัวสองตัว
ส่วนใหญ่เขาเอาไป
ไปดองผัดผงไปนึ่งกินน้ำจิ้มอาจารย์
ต้ม ไปดอง อืมโอเค ได้ได้ ไปได้อะไรมา
แต่เดี๋ยวเราก็น่าจะ คล้ายๆกันเนี่ยโอ้โหกุ้งมังกรเนี่ย สุดยอดเลยฮะเนี่ยไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกฮะ ไปทางปากทางเข้านะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะขายอาหารคล้ายๆกันนะ แต่ก็มาแล้วไม่ผิดหวังฮะ confirm เลยว่าไม่ผิดหวังฮะ เนี่ย ตอนนี้น่าจะแวะซื้อหอยครับ เพราะว่าได้หลายอย่างนะเดี๋ยวเอาไปให้เขาลวกให้นะ นางเอกเรากำลังซื้อ หอยที่เขาแก่แล้วน่าจะเป็นหอยนางรมฮะ เดี๋ยวผมจะพาดู บรรยากาศไปเรื่อยๆฮะ ก็แต่ละร้านก็น่าจะขายของคล้ายๆกันนะเพราะอาหารสดทั้งนั้นละ ทั้งปูทั้งกุ้ง กุ้งมังกรเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ปลาหอยอะไรประมาณนี้นะฮะก็เลือก ก็โอ้โหเยอะมากฮะเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยที่พาดูเมื่อกี้ เดี๋ยวผม ไปดูข้างนอกกันฮะเดี๋ยวไปยืนรอข้างนอกเพราะว่าเราซื้อมาแล้วได้หลายอย่างฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราน่าจะเดินทางเข้าหาที่พักฮะข้างในฮะ คนเยอะมากนะฮะ เนี่ยเขาแกะไว้แล้วเนี่ย น่ากินน่ากินฮะ นี่สำเร็จแล้วเนี่ยกินได้เลย ไปเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆออกมาแล้วฮะตอนนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงพวกอะไรแบบเนี้ย ก็ทริปนี้พามาเที่ยว พัทยา ก็เลยแวะตลาดนะฮะ ก็ประทับใจนะเพราะว่าของทะเลเยอะมากฮะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาก็แวะซื้อได้เลยฮะ ครับเดี๋ยวเราจะได้เดินทางต่อเพื่อ กลับที่พักกันนะ Let's go รับจ้างปิ้งฮะรับจ้างลวกให้นะ เนี่ยเราซื้อเสร็จเราก็มาจ้างให้เขานึ่งให้เขาปิ้งฮะ เพราะว่าพวกกุ้งพวก หอยก็มานึ่งฮะเนี่ย อ๋อก็รับจ้างนึ่ง มันมีรออยู่เนี่ยกุ้ง
กุ้งลายเสือครึ่งโล กุ้งลายเสือครึ่งโล ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบ ขอถ้วยน้ำจิ้มกับถ้วยโฟมได้ไหมหรือว่าต้องซื้อ ร้อย นี่ค่ะ สี่สิบ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอาไปสัก สองถ้วย โฟม
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วครับ หลังจาก ให้เขานึ่งอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งหอยได้ทั้ง กุ้งลายเสือกุ้งมังกรฮะ น่าจะเดินทางกลับแล้วครับพิกัดนะฮะพิกัดผมลืมแจ้งพิกัดไปพิกัดก็อยู่ตลาดลานโพนาเกลือนะฮะ พัทยานะครับ แวะเข้ามาซื้อหาได้เลยครับยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามนะอย่าลืมติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ